พบกันในรายการถามตอบคลายปวดนะคะ วันนี้เราก็มีเคสที่ทักเข้ามานะในช่องทางออนไลน์นะคะ เคสเนี้ยเขามีคำถามว่า ผมเป็นโรคหมอนรองกระดูกแต่ต้องทำงาน ก้มๆเงยๆทุกวัน ปวดหลังและปวดข้อเท้ามากเลยครับ จะแก้แบบไหนดีครับ ไม่ทำงานไม่ได้ เพราะต้องทำงานตลอด กลางคืนทุกวัน ยาก็เอาไม่อยู่ ต้องกินทุกวัน ไม่งั้นนอนไม่ได้เลยครับ ต้องหาคนเหยียบให้ถึงจะนอนได้ครับ อืม ซึ่งเคสนี้นะคะ เอ่อ เป็นลักษณะของอาการปวดเนี่ยที่เป็นมาจากหมอนรองกระดูกอะน่าจะไปรบกวนเส้นประสาทข้างหลังเนาะ เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแนวกระดูกสันหลังเราเนาะ อันนี้คือข้างหน้า อันนี้คือข้างหลัง แล้วก็ที่เขามีอาการอยู่เนี่ยก็คือตรงช่วงช่วงหลังนะคะ ที่เป็นหมอนรองกระดูกนะคะ ที่เป็นหมอนรองกระดูก และลักษณะพฤติกรรมอะค่ะ ของคนไข้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาขยายใหญ่ให้เป็นภาพนี้นะคะ เขาต้องมีลักษณะที่เขาต้องก้ม ก้มก้มเงยเงยนะคะ ลักษณะการทำงานคือต้องก้มก้มเงยเงยนะคะ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเคสเนี้ย ถ้าเกิดเราเป็นลักษณะที่เราต้องก้มก้มเงยเงยตลอดเวลาแล้วเราก้มผิดท่า คือว่าเราไปก้มจากหลังอะนะ คือก้มจากหลังทุกครั้งที่เราก้มอะค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในท่าก้มหรือท่านั่งนะ แล้วหลังมันค่อมอะค่ะ หมอนรองกระดูกเขาจะเคลื่อนไปข้างหลัง มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราไม่หายสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นอันแรกจุดแรกที่เราต้องแก้นะคะ เพราะว่าอันนี้มีอาการปวดร้าวเนี่ย ปวดหลังแล้วก็ปวดลงไปถึงข้อเท้านะ แสดงว่าเอ่อมันเป็นการอาการปวดที่แบบมีการรบกวนของเส้นประสาทค่อนข้างชัดเจนนะคะ ลักษณะการก้มที่ถูกต้องอะค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ขอเอาอันนี้ออกก่อนนะ อึบอ่ะ ลักษณะการก้มที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดเคสนี้ อย่างที่เราบอกนะ ถ้าเกิดเรายังก้มแบบนี้ เดี๋ยวเราก้มเป็นตัวอย่างให้ดูนะ ถ้าเกิดเราก้มแบบนี้คือเขาเรียกว่าการก้มจากหลังนะ อันเนี้ยทุกครั้งที่เราก้มหมอนรองกระดูกมันจะปิ้นไปข้างหลังนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนการก้มจากหลังมาก้มจากข้อสะโพกแทน ข้อสะโพกคือตรงนี้นะคะ ก็คือว่าทุกครั้งที่เราก้มให้เราก้มจากข้อสะโพก อันนี้คือก้มใช่ไหม กลับขึ้นมาตรง แล้วก็ก้ม กลับขึ้นมาตรงแบบนี้นะคะ โดยที่เราต้องรักษาแนวกระดูกสันหลังเนี่ย โดยเฉพาะหลังล่างเนี่ย ให้เขาอยู่นิ่งๆแบบนี้เลย เราจะก้มให้ก้มจากข้อสะโพกแทนอย่างนี้นะคะ ก้มจากข้อสะโพกนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ก้มจากข้อสะโพกก็คือเราจะก้มอย่างนี้ เห็นไหม เหมือนแบบไหม ก้มอย่างนี้ ข้อสะโพกอยู่ตรงนี้ เราก็จะก้มแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราต้องลงไปหยิบของข้างล่าง เราก็จะย่อเข่าแล้วก้มจากข้อสะโพกและหยิบของขึ้นมานะคะ โดยที่แนวกระดูกสันหลังต้องตรง เพราะทุกครั้งที่เรา ก้มจากหลังหมอนรองกระดูกจะปิ้นไปข้างหลังทำให้เรามีอาการปวดร้าวนะ ลงไปที่ขาแล้วก็ไปถึงข้อเท้าหรืออาจจะมีไปถึงปลายนิ้วได้เลย เพราะว่าอาการเนี่ยค่ะที่เขาจะแสดงอ่ะมันอยู่ที่ตำแหน่งของเส้นประสาทนะคะ ว่าเขากดทับอ่ะที่เส้นประสาทตำแหน่งไหน การอาการปวดจากเส้นประสาทมันจะมีแนวการปวดที่ชัดเจนนะที่ชัดเจนเลย บางคนก็จะไปที่สันหน้าแข้งตรงนี้เนาะบางคนก็จะไปที่นิ้วโป้งบางคนก็จะไปที่นิ้วก้อย บางคนก็จะไปที่ หลังเท้าข้างบนหรือใต้ฝ่าเท้านะคะแล้วก็บางเคสเนี่ยอาจจะมีอาการชาร่วมด้วย หรือมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยนะคะและข้อควรระวังและข้อแนะนำที่ห้ามทำเลยของเคสนี้นะคะก็คือเรื่องการเหยียบหลัง นะเพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบหลังอะค่ะ แล้ว มันจะยิ่งทำให้มีแรงกระทำอะต่อกระดูกสันหลังเยอะขึ้นนะคิดดูสิเราเหยียบลงไปอะ เหยียบลงไปเลยอะค่ะมันจะยิ่งทำให้หลังเราบาดเจ็บมากขึ้นและที่สำคัญตรงแนวกระดูกสันหลังไม่ควรให้ใครขึ้นไปเหยียบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหยียบปุ๊บ แล้วแรงที่มันเหยียบอะเยอะเกินไปอะค่ะในกระดูกสันหลังเนี่ย เขาอะ อ่ะให้ดูนะ เวลาเหยียบลงไปอะค่ะเห็นไหม มันจะไปโดนอะไรบ้างกระดูกมันก็จะมีการขยับนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะไปโดนคือโดนเส้นประสาท นะคะ เหยียบหลังนี่เสี่ยงมากเลยเสี่ยงกระดูกเคลื่อนนะคะเสี่ยงกระดูกเคลื่อนเสี่ยงมากๆเลยค่ะเพราะเราเจอเคสเคสหนึ่งซึ่งโดนเหยียบหลัง นะคะ โดนเหยียบหลังแล้วก็ไปเอ็กซเรย์กระดูกเคลื่อนจริงๆนะเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยนะหรือใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังอยู่ไม่ควรให้ใครมาเหยียบหลังเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับเคสนี้นะหรือใครที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้แนะนำให้ไปพบคุณหมอเนาะเราก็ตรวจหาสาเหตุให้เจอจริงๆนะคะว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกปลิ้นหรือตัวกระดูกที่มันเคลื่อนนะคือแบบไม่มีความมั่นคงแล้วมันเคลื่อนหรือว่าเป็นภาวะ การหนาตัวของเส้นเอ็นนะของเส้นเอ็นใน ช่องไขสันหลังนะคะหรือเกิดความหนาตัวหรือกระดูกงอกที่ข้อต่อตรงนี้แล้วก็ไปรบกวน เส้นประสาทข้างในนะคะต้องหาสาเหตุให้เจอค่ะนะว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ทำการรักษาทางกายภาพบริหารท่าที่เหมาะกับอาการของเรานะคะถ้าเราปรับพฤติกรรม ปรับพฤติกรรมแล้วนะกินยาแล้วแล้วทำกายภาพอย่างถูกต้องแล้วอาการเราจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเกิดท่านใดค่ะ มีลักษณะอาการที่แบบเหมือนขาจะเป็นอัมพาตอ่ะหรือพูดง่ายๆขออนุญาตนะคือแบบกระดกข้อเท้าไม่ขึ้นอย่างเงี้ยหรือแบบ ยืนกระต่ายขาเดียวไม่ได้ยกเยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีภาวะของอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อแบบ คล้ายๆจะเป็นอัมพาตละหรือว่ามีภาวะอาการชาที่หนามากๆนะคะกล้ามเนื้อฝ่อลีบนะคะไม่มีแรงเหมือนจะเป็นอัมพาตนะคะหรือการปัสสาวะอุจจาระไม่ได้หรือระบบขับถ่ายมีปัญหาอย่างอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาอย่างเฉียบพลันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นสัญญาณเตือนค่ะที่เราจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร็วที่สุดเพื่อ รักษา เส้นประสาทนี้ไว้แล้วก็ให้เขากลับฟื้นคืนมาได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะกลับมาได้นะคะหวังว่าการตอบคำถามครั้งนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะนะใครมีอาการลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ รีบหาสาเหตุให้เจอค่ะรักษาที่เหตุที่เราเป็นถ้าเกิดเรารักษาเหตุถูกบริหารถูกอาการเราจะค่อยๆดีขึ้นร่วมกัน ร่วมกับการปรับพฤติกรรมด้วยนะคะเพราะว่า โรคกระดูกเคลื่อนหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะเป็นโรคพฤติกรรมถ้าปรับพฤติกรรม อาการเราจะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับ ไลฟ์นี้นะคะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะใครมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ